เป่า ทีเดียว โอ้ ขอบคุณมากมากๆเด้อใบมอน
อยู่หน้าผู้ที่มีสีดำได้
ครับ อ่า
ไว้ผ่านน้ำเยอะสิ
สาธุ
เอา
อ่า
ไว้ผ่านนะ
เอาไว้ดีที่ดู
เอาเปิดไฟใส่หมวกมันนี่
ขอให้ถูกเลขได้เด้อสาธุสาธุ
จ้า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าว่าเลย
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ใจสิ
อ่
อยู่ดีมี
ขาด
า
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
แห้ง
แต่บวงมามัน
อ่า
ให้ร่ำให้ด้วย
ให้รับให้
บวงมา
จ้า
ด้วย
อยู่กับร้านแบบนี้ไปเดินๆดีกว่าเด้อ
พอดี อ่า
อยู่กับแม่
เอาไป
อ่า
ผมมาดูแล้ว
อ๋อ
ว้า คอยไปอยู่แล้วยังจะไม่ใส่
มามา
เมื่อบ้าน
เฮ้ย ได้เลย
อ่า
เออล่ะ
จะไปเอาบวงมา
เดี๋ยวบวงมาที่บวงพอมาไรเซเว่น
อืม
บวงมาตักอะไร
เบิร์บางไทยแลนด์มากิน
บงเซเว่นนะ
เดี๋ยวจะมา
เค้กแซลมอน งามดิ
ไพ่เดือดไง
<laughs>
เอาเบิ่งเค้กแต่พอเดี๋ยวมันตั้งอยู่ตั้ง
อ่า
เออเดี๋ยวจะสมกัน
บ่
โอ้ชนเป็นจะเซฟเดี๋ยวดูดี มาทีอืม
เสื้อเรา
หมอน้าบวงที่มันได้ไล่ทุงไปใส่บวงขาว
สีสีสัน
สีสันน่ากินอืม
พอมาอยู่
มันสีอ่อนนี่นะ
อ่า อ่า
เป่าเค้กยังไงเขาไปกินได้เดียว
เบี้ยตรงไหนเขาไม่ซีว่าน้ำกินหรอก
กินน้ำหนา
อ๋อ
ขาไม่ซีว่าน้ำกินหรอกไข่มุก
เออซีซีวางไข่มุกกินก่อน
ตัวจานใส่เลย
กินได้
ได้เอาเลย
เอาปลากินตัว
อืม สีมันอ่อนนี่เป็นแต่กิน
นี่
มันเป็นขนมอ่ะ
ก็
เอา
อ้าว
เออ
มาลุงจอ
เอาดู
เอามา
ไม่ท้ายหูว่ามันเยอะไหม
นี่นั่งข้างกันนี่มานี่มานั่งที่
มา มานั่งนี่
นั่งที่
อืม
เอาร้านคือหาหน่อย
เดี๋ยวเอาไป เอาไหม
อ้าวหนึ่ง
หนึ่ง
อ่า
มันคือตาตีถูกไหม
เอาไปกูเบิ่ง
ตาตูตาดอก
เอามา
ตักตัก
ตักเร็วมาตักกันเลย
นี่เมื่อกี้น้ำลูกไหม
นี่ลูกกินเลยดิอ่าจบกินก่อน
ได้ชุดจากกระเบื้องทองไปแน่ เฮ็ดจุโลเลย
จัด
โอ้เซ่หมดว่ะ
เอาจะมีกิน
อ้าว
น้ำตาลนี่จะขาดอาหารขาดน้ำตาล
ผมมากินชื่อ
ใส่บอกว่าน่ะกู
อ่า
เฮงเว้าดูเฮงกูเฮงอีขึ้นเฮงก็เก่า
น้ำตาลหลายเด้
เซ่เว้ย เออเออทะเล
กันบอกว่าบ่มีน้ำตาล
เขาบอกว่าเขาบอกว่าน้ำตาลไหนแห้งกินเสีย
ทะเลเค้ก
โอ้เฮงหนักก็เก่า
มาในปากแค่ไหน
เออ
ในปากแค่
ไม่ใช่ว่าจะไปไหน
จัดเลยละจัดเลย
มา จะมากินตัวไหน
กินได้หรอ
จัด
โอ้มากินข้างล่าง
มันมากินขี้
สีสีมันอ่อนหนีมันน่ากิน
มองคุณขึ้น
ถ้าสีเข้มมัน
บอมัก
มามาขมน
เอามาขี้
จ้าคือวันที่
อ่า
นุ่มเนอะ
โอ้เจ้าท่า
ระวังความนะ
บกควมหรอก โอ้ย
กินนมเลย
อ่า เออ อืม
เราบ่สุด
ขอเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะจบ
เซฟเลย
อืม
มุม
มันตายง่ายหรอกกูนี่ อันนี้อีกแล้ว ว่ากูตายมื้ออื่นมื้อฮื้อกูบ่ตายง่ายแล้ว
เอาเอาเอา
มันเจอน้ำตาลนี่
เออ
เจอน้ำตาลได้ได้นี่โอ้ยอยู่ยาว
บ่บ่มีน้ำตาลมันบ่หวาน มึงว่าหวานบ่ อ่ามึงลิ้นมึงลิ้นมึงอันนี้ขนาดลิ้นกูนะ
ท่านซีมอยู่
กูว่าบ่
จะเฮ็ดอยู่
บ่หวาน
มา พอดีผมว่า
เนาะ
เขาแก้มเนี่ย
อืม
เจอของข้าเจอของหวานเนี่ย
ยิงข้องมาหนังวาย อย่าวางเรื่องพระ
พูดออกพูดเขาอยู่
นี่ยัง
เอ็ม
อิ่มจะได้กินอีก
ยามบ่ได้กิน
นี่สิมาไทยอยู่
ยามอะไรกินข้าว
กินบุกขึ้นมึงก็
สู้ได้แบบ
หุ่น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กินเรือก็ก็อยู่คือเก่าบัดนี้แหละเขาว่าหุ่นไหนหุ่นมัน
เอา
นี่มาแพ้พาดสุดคือ
บ่อ้วนมีแต่สูง
มันจะสูงมันแบบบ่บ่บ่หรอก
เออมีแต่สูงเป็นหุ่นไหนหุ่นมันน่ะ
บ้านผมแข็งแห้งอยู่เลย
อืม
ผมแค่ได้ได้
มันก็นี่แหละก็ตาม
มันก็มันแจกสอบไปอย่าง
อืม
เมนูหลักเขา
นี่
มันแข็ง
แน่
นี่นี่นี่อันนี้เขาบอกนี่นี่นี่
อยู่แล้ว หุ่นไหนหุ่นมันเนาะ
เมนูหลักเขาแน่นี่
นี่ ไอ้สลามนี่
เดี๋ยวมอนซื้อเค้กแซ่บไปมอน มอน